ฮายาบุสะในฐานะทายาทของนิกายเงาแห่งสกาเลตชาโดว์ ฮายาบุสะและพี่ชายของเขาได้รับการฝึกฝนอย่างเข้มข้นมาตั้งแต่เยาว์วัย ฮายาบุสะรู้ดีว่าพี่ชายของเขานั้นเหนือกว่าเขาในทุกๆด้าน ทั้งในด้านทักษะและจิตวิญญาณ แต่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าความสามารถก็คือนินโด เขาต้องการผสานศาสตร์อาวุธนินจาเข้ากับศาสตร์วิญญาณ ผนวกรวมกลายเป็นโลหิตและเงา ให้เป็นหนึ่งเดียวกันอีกครั้ง แต่ดูเหมือนว่าผู้อาวุโสในนิกายจะไม่ชอบแนวคิดนี้ ในสายตาของฮายาบุสะ พี่ชายคือแสงจันทร์ผู้ส่องสว่างไปทั่วสกาเลตชาโดว์ ส่วนเขาก็เป็นแค่เงาเล็กๆที่เดินตามแสงนั้น ในช่วงแรกของการฝึกฝนกับสกาเลตชาโดว์ ฮายาบุสะต้องทนรับคำดูถูกถูกมองเป็นเพียงหมากในเกมการเมืองเท่านั้น นอกจากเงาของตัวเองก็ไม่มีใครยืนเคียงข้างเขา เขาใช้เวลาฝึกฝนการผสานอาวุธนินจากับนินจุสึจนสร้างวิชาดาวกระจายเงาขึ้นมา ด้วยวิชานี้ไม่มีนินจาคนไหนที่เอาชนะเขาได้ สำหรับเขาชัยชนะหรือความพ่ายแพ้ไม่สำคัญเท่ากับการสานต่ออุดมการณ์ของพี่ชาย จนกระทั่งเขาได้พบกับฮานาบิ ผู้สืบทอดจากนิกายโลหิต ผู้ที่ยึดมั่นต่อนิกาย เธอมองทุกชัยชนะของตัวเองว่าเป็นชัยชนะของนิกาย เธอท้าสู้กับฮายาบุสะซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ก็แพ้ทุกครั้งไป ทำไมฉันถึงแพ้ คือคำถามที่เขามักจะถามฮายาบุสะ แต่คำตอบที่ได้มีเพียงเสียงถอนหายใจกับการยักไหล่จากฮายาบุสะแทน ในคืนหนึ่งฮายาบุสะได้รู้ข่าวว่าฮันโซได้บุกเข้าเขตต้องห้าม และขโมยดาบต้องสาปอาเมโนะฮาบาคิริ และหลบหนีไป และคุเรนพี่ชายของฮายาบุสะก็หายตัวไปเช่นกัน ชั่วข้ามคืนฮันโซจากนินจาผู้มากความสามารถกลายเป็นภัยคุกคามอันดับหนึ่งของสกาเลตชาโดว์ และความสงบในสำนักก็ถูกทำลาย ฮายาบุสะและฮานาบิได้รับคำสั่งให้ออกตามล่าผู้ทรยศ แต่ก่อนออกเดินทางฮายาบุสะได้รับคำสั่งลับจากพ่อของตัวเองว่าให้นำดาบอาเมโนะฮาบาคิริกลับมาให้นิกายเงา และสังหารฮันโซรวมถึงทุกคนที่ขวางทาง มันแปลกที่ไม่มีการพูดถึงพี่ชายแม้แต่น้อย ความสงสัยเกิดขึ้นในใจ ฮายาบุสะจึงเริ่มตามรอยฮันโซด้วยจุดประสงค์เดียว คือหาพี่ชายตัวเองให้พบ ระหว่างการตามล่าเขาพบฮานาบินอนแน่นิ่งท่ามกลางนินจาทั้งสองฝ่ายที่เจ็บปางตาย ขณะเขาพยายามปลุกเธอจู่ๆก็ถูกพลังชั่วร้ายจู่โจม แล้วเขาก็เห็นเงาร่างหนึ่งที่คุ้นเคย คุเรน พี่ชายของเขาพุ่งเข้ามาโจมตีเขา ฮายาบุสะพยายามตะโกนเรียกสติคุเรน แต่มันก็ไม่ได้ผล ในตอนที่เขากำลังจะพ่ายแพ้ต่อพี่ชายตัวเอง เสียงของฮานาบิก็ดังขึ้น อย่าได้แพ้ให้ใครนอกจากฉัน มันดึงสติของฮายาบุสะให้กลับมามองเห็นว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าไม่ใช่คุเรน มันเป็นเพียงภาพลวงตาที่ดาบสร้างขึ้นมา และเขาก็ทำลายภาพลวงตานั้นด้วยวิชาดาวกระจายเงา วันเวลาผ่านไปในสำนักโลหิตเงา ตอนนี้ดูเหมือนว่าฮายาบุสะจะกลายเป็นพี่ใหญ่ในนิกาย ที่คอยดูแลคากุระและคนอื่นๆ แต่ลึกๆเขาก็ยังคิดถึงคุเรนอยู่เสมอ ภารกิจตามล่าฮันโซและคุเรนยังไม่จบ รวมถึงความฝันการเป็นผู้นำสูงสุดของสำนักที่ฮายาบุสะอยากทำแทนพี่ชายของตนแม้ว่าจะยากลำบากแค่ไหน ไม่ว่าข้าจะก้าวไปที่ใดข้าก็จะไม่หวาดกลัว ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์คลิปนี้ และตอนนี้ผมก็มีทิปมีเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการสนับสนุน ขอให้เป็นวันที่ดี
You hear my voice?